สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งวันชิลๆที่เราอยู่กันในเชียงใหม่เนาะก็จะไม่มีอะไรมากเลย ก็แค่จะแบบไปถ่ายรูปที่ประตูท่าแพที่แบบไปถ่ายรูปกับนกพิราบอะไรประมาณนี้ แล้วก็ชิลๆในตัวเมืองเชียงใหม่ค่ะ ก็ไว้จะเป็นยังไงไปเราดูกันเลย และที่แรกที่เรามากันในวันนี้นั่นก็คือตลาดสดแม่เฮียค่ะ ก็คือร้านนี้นะคะ เป็นร้านไส้อั่วที่แบบชื่อดังมากๆเลย ชื่อว่าร้านไส้อั่วเก๊าบ่าขามค่ะ ไม่รู้แปลว่าอะไรเหมือนกันแต่ว่าเด็ดดี เสร็จแล้วนะคะเราก็ขับรถไปในเมืองค่ะ เพื่อที่ไปหาก๋วยเตี๋ยวปลาทานกันแต่ไม่ได้ถ่ายมาเนาะก็อยู่แถวๆนี้แหละ เสร็จแล้วนะคะเราก็มาต่อกันที่วัดอินทขีลสดือเมือง เพื่อที่จะมากราบไหว้หลวงพ่อขาวที่มีอายุกว่า 700 ปี วัดนี้นะคะเป็นวัดโบราณที่ถูกสร้างขึ้นในสมัยพญามังราย เพื่อเป็นที่ประดิษฐานของเสาหลักเมือง และวัดนี้ก็ยังตั้งอยู่ใกล้กับหอศิลปะวัฒนธรรมเมืองเชียงใหม่ หรือที่รู้กันก็คือเป็นศาลากลางหลังเก่า และอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ ก็คือหลังจากที่เรากราบไหว้ขอพรเสร็จแล้วเราก็เดินไปดูอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ได้เลย ก็จะเป็นอนุสาวรีย์ของพญามังรายพญางำเมือง และพ่อขุนรามคำแหงมหาราชค่ะ จะเห็นได้ว่าภายในวัดก็คือมีความสวยงามมากๆเลยค่ะ อารมณ์แบบล้านนาเนาะล้านนาไหมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็คือสวยแล้วก็แบบเงียบสงบแล้วก็อย่างที่บอกก็คือ หลวงพ่อก็คือว่าสีขาวสวยงามตระการตามากค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็มาต่อกันที่ประตูท่าแพค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นไฮไลท์เพราะว่าแบบเราไม่เคยมาตรงนี้มาก่อน ความหมายก็คือไม่เคยมาถ่ายรูปเล่นกับนกพิราบมาก่อน ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่สนุกเหมือนกันนะ ถามว่ากลัวไหมกลัวมาก เพราะแบบกูมันจิกอะแต่ก็คืออยากได้ภาพไหมคืออยากได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทนค่ะทุกคน ตรงนั้นนะคะก็จะมีพี่ๆที่เขามารับจ้างถ่ายรูปเนาะก็คือแล้วแต่ว่าเราจะให้พี่เขาเท่าไหร่ พี่เขาก็แบบว่าจะรู้มุมดีมากๆเลยค่ะ คือถ้าเกิดใครไปแนะนำว่าให้พี่เขาช่วยดีกว่า พี่เขาจะรู้มุมจัดแจงให้เราแล้วแบบนกจะบินสวยมากๆ แล้วก็เนี่ยจะมี คนขายอาหารนกพิราบนะคะ ซื้อแล้วแบบหว่านให้นกพิราบเลยแล้วแบบมันจะสวยอยู่กับเราอะไรประมาณนี้ ไว้จะเป็นยังไง บอกเลยต้องไปดูเพราะแบบบันเทิงมากจ้า
มาเทเพิ่มให้หน่อยได้ไหม
ป้าเท ป้าเทเท
โอ๊ยไม่ต้องแล้ว
ไม้สวยมากเลยลูกป้าหลบป้าหลบ อยู่กับแม่
ป้าอยู่ใครไม่รู้ มันจริงมาก
<laughs>
แม่ถ่ายวิดีโอหรืออะไรอ่ะ
วิดีโอ
เจ็บมาก ถ่ายรูปให้ด้วย
ป้าถ่ายรูป
ไม่ไหวแล้วเจ็บเจ็บเจ็บ แดงค่ะแดง โอ้มันบินเข้าหน้า
ไม่มีคนบินเข้าหน้าไม่ดีแต่
โอ้ตรงนี้สวยอ่ะ
สวยไหม
หลังจากที่เรากระหน่ำถ่ายรูปกับนกพิราบนะคะ เราก็มาต่อกันที่ร้านโอ้กะจู๋ค่ะ ซึ่งเป็นร้านที่แบบว่าทุกคนต้องรู้จักจริงๆ เพราะแบบว่า อาหารเขาจานใหญ่มากๆเลยนะคะทุกคน แล้วแบบว่าอันเนี้ยเรามาสาขารู้สึกน่าจะสาขาเดิมของเขามั้งแบบ original รู้สึกนะ อยู่ที่อำเภอสันทรายค่ะ ก็คือร้านใหญ่มากๆ แล้วบรรยากาศดีจริงๆ แต่ว่าช่วงที่เราไปรู้สึกค่อนข้างที่จะเย็นละก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีคนมั้ง หรือแบบช่วงโควิดหรือเปล่าประมาณนี้ แต่แบบบรรยากาศร้านคือดีมากๆเลยค่ะทุกคน เป็นร้านออร์แกนิกเนาะ เป็นผักที่แบบว่าเน้นทานผักกัน นี่ขนาดแบบไม่ค่อยทานผัก แต่ก็คือไปแล้วแบบโอ้ ก็มีของกินให้ทานนะคะ แบบเป็นพวกสเต็กอะไรต่างๆนานา คือแบบขนมหวานก็อร่อยดีมากคือ อย่าพลาดกันทุกคนร้านอาหารโอกาจูต้องลองจ้า และอันนี้ก็คือชั้นบนนะคะ ก็มองลงไปก็จะเป็นพวกแปลงผักเนาะ แล้วเขาก็ยังมีแบบกิมมิค มีลูกเล่นว่าให้แบบคนไปนั่งข้างในได้ เหมือนว่าเราอยู่ในถ้วยชามของเขาที่แบบว่า รู้สึกว่าเขาจะมีเมนูหนึ่งที่แบบว่าใส่ใน เขาเรียกว่าอะไรอะ เปลือกของผลไม้นะคะ เขาก็เลยเหมือนน่าจะทำอย่างเงี้ยแหละ คิดว่าน่าจะมาจากคอนเซปต์นั้นเนาะ ก็แบบน่ารักดี มีที่ให้ถ่ายรูปเนาะ
อืม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ร้าน
โอ้กะจู๋
โอ้โห ได้มาสักทีหลังจากที่อยากมา
จู
เขาเรียกว่าอะไร อยากมาลองสาขา original มานานมาก แล้วครั้งนี้ได้มาแล้ว
ขออนุญาตนำแจ้งรายการอาหารหมดวันนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะมี
ซึ่งตอนนี้นะคะ เป็นเวลาประมาณ สองทุ่ม 9 นาที เป็นวันที่1กันยา ขึ้นวันใหม่พอดีเป๊ะเลย สนใจกินอะไรกันยังไม่แน่ใจ ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่กำลังดูอยู่
แต่พนักงานน่ารัก ไปดีกว่า
และนี่ก็คือหน้าตาอาหารของเรานะคะทุกคน เห็นไหมว่าแบบน่ากินมากๆเลยอ่ะ คือแบบอร่อยมากนะคะ แล้วแบบจานแต่ละจานก็คือใหญ่มากๆ ขนมหวานก็คือเด็ด ต้องลองค่ะ
คน
เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตัดวาร์ปกันกลับไปที่โรงแรมค่ะ
อยู่ตรงนี้หวังดีต่อเธอเรื่อยมา แต่ว่าเธอไม่เคยเห็นค่าความสำคัญ พี่ทำอะไร ไปดูเหรอ อัดตั้งแต่ตอนไหน ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่โรงแรมค่ะ เราพักที่นี่มาคืนที่6แล้วรู้สึก6หรือ7ก็ไม่รู้ แล้วข้างๆก็คือเป็นสวนน้ำเป็นร้านอาหารนั่นเอง แล้วก็มาแอบฟังเพลงเขาตรงนี้ จริงๆ คือมาชมบรรยากาศตั้งแต่มาเพิ่งมาตรงเนี้ยแหละคืนเนี้ย
ก็จบกันไปอีกหนึ่งวันนะคะสำหรับการเที่ยวในเชียงใหม่ในแบบฉบับของเราเนาะถ้าใครกำลังสนใจว่า1วันในเชียงใหม่ไปทำอะไรดีแล้วว่ากิจกรรมนี้ก็โอเคเลยก็คือการไปถ่ายรูปกับนกพิราบมันก็แปลกดีก็ได้วิดีโอรูปแบบเก๋ๆมาอะไรประมาณนี้ ส่วนคลิปหน้านะคะเราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่สวนดอกไม้ค่ะ แล้วก็ร้านคาเฟ่ที่แบบน่ารักมากๆ ไว้รอติดตามดูกันเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามดู แล้วเจอกันค่ะทุกคนบ๊ายบาย ดูกันจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ ขอบคุณค่ะ